เป็นมนุษย์ไก่ทอดไม่ว่าจะมาร้านไหนก็ต้องกินแต่ไก่ทอด <laughs> เราเป็นมนุษย์ไก่ทอดไม่ว่าจะกินร้านไหนก็ต้องกินแต่ไก่ทอดเท่านั้นใช่ไหมคะ เอ้ยใช่ <laughs> แล้วเรากินอะไรกินปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
มา
ไม่เอา ไม่เอาเอาแต่ไก่ทอดเป็นมนุษย์ไก่ทอด
ค่ะเอาแหละเอาเอาป๊าป๊าเอามานี่เลย ก็แล้ว
<laughs> เจอแล้วเหรอคะอยู่ตรงไหนลิลลี่
ทีนี้ก็ใช้เข้าอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อมันเป็นมันเป็นร้านอะไรนะคะต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่มีคน
อ๋อโอเคป้าเจอร้านแล้ว
ไปกัน
มันเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอคะเนี่ย บุฟเฟ่ซาชิมิ
ใช่
ชาบูเอ็กซุกี้ด้วยเหรอคะ
นะ
มีเอ็กซุกี้โอ้โหคนเยอะมากเลยอะลิลลี่
หนู
เราจะได้กินเหรอคะเนี่ย
จะได้กิน
เราจะได้กินไหมคะเนี่ย ลิลลี่อยากกินอะไรเนี่ย ว้าวคนเยอะคนเยอะคนเยอะ เอาไปจอดใกล้ๆได้ไหม
เอ๊ะแทนแบบหมดดูจะดูเข้ามานะ
เอาไปจอดใกล้ๆได้ไหม มีโอ้ที่จอดรถ
เพราะตอนนี้ตอนนี้มี
อ๋อตรงนี้มีเหรอคะที่จอดรถเยอะนะคะเนี่ย ที่จอดรถเยอะแต่คนมากินเยอะค่ะ โอเคป้าเจอละป้าเจอที่จอดละ โอเคค่ะ
เอาของเล่นไปด้วยของเล่น
เรามาถึงแล้วเอาของเล่นไปทำไมคะเรามากินข้าวอ้วนอืมมีที่จอดแล้วค่ะไปกันค่ะ เรามากินอะไรนะคะ
โอ้ใช่
เอ้ยอ้วนเรียนลิลลี่ใช่ไหมคะ ลิลลี่นี่คือร้านที่อยู่ตรงโรงเรียนลิลลี่ใช่ไหมคะ ประตูเปิดเองไหมเนี่ย
ใช่
ต้องวัดส่วนสูงแล้วค่ะสูงเท่าไหร่คะหันหลัง ยิ้มหวานด้วย เอา ขึ้นราคาค่ะไป เรียบร้อย เฮ้ยลิลลี่นี่คืออะไรนี่คืออะไรคะ
กระตูหน่อย
ไอ้อ้วน
ตายที่แล้ว
มันคืออะไรนะ ออกไม่ได้เดี๋ยวโดนล็อกแล้วอันนี้คืออะไรคะลี่
ไม่รู้ งูน่ะ
อันนี้คือปีกไก่ทอดของลี่เหรอคะลี่กินไปกี่ปีกแล้วเนี่ย
เจ๊บี
ปีก หนึ่งปีก โอเคค่ะมนุษย์ไก่ทอดไม่ว่าจะมาร้านไหนก็ต้องกินแต่ไก่ทอด <laughs> เราเป็นมนุษย์ไก่ทอดไม่ว่าจะกินร้านไหนก็ต้องกินแต่ไก่ทอดเท่านั้นใช่ไหมคะ เอ้ยใช่ <laughs> แล้วเรากินอะไรกินปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
มา
ไม่เอา ไม่เอาเอาแต่ไก่ทอดเป็นมนุษย์ไก่ทอด
ค่ะเอาแหละเอาเอาป๊าป๊าเอามานี่เลย
ถ้ามาถ้ามามาจะพามากินไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอา <laughs> ไอ้อ้วนเราจะกินคนเดียวเลยเหรอไอ้ทำไรอะทำไรนะทำไรอะ เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงอะรสชาติรสชาติเป็นไง <laughs> เมนูส่งท้ายแล้วค่ะเมนูส่งท้ายว้าว <laughs> เมนูส่งท้ายคืออะไรคะ มันคือรสอะไรคะ
อืม รสดอกไม้เหมือนอยู่ค่ะ
อ๋อรสชาติรสชาติเป็นไงบ้างคะ
มันเป็นสีขาว
มันเป็นสีขาวรสรสชาติมันเป็นยังไงคะมันเป็นไอศกรีมรสนมรสชาติรสชาติมันเป็นยังไงคะ
แม่เขาชอบดอกไม้
ดอกไม้มันเหมือนดอกไม้มันเหมือนดอกอะไรคะ
ดอกดีเราดี
ดอกลีลาวดีเลยเหรอลูก
ที่แม่บอกไว้น่ะ
อ๋อแม่บอกว่า โอ้ โอเคละ ไปแล้ว bye bye เอาปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อย ปิดช่องหน่อย กดไลค์ด้วยกดไลค์ทำไงเออโอเคโอเค
เป็นเด็ก
bye bye ไปแล้วค่ะดูผลงานผลงานผลงาน ป๋ากดเลยค่ะกดเลยค่ะค่ะข้างบนข้างบน เออ